มันจะใช้เวลาหนึ่งเดือนนะคะ แต่ว่าเราลองดูว่ามันจะ ปลูกขึ้นไหมคะ กับตะไคร้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่รับประกันนะคะว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าลองดู อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่ารอดู สวีเดนตะไคร้เนี่ยเหมือนทองเลยนะคะ หากินยากมาก โอเค เสร็จแล้วนะคะ ไม้จิ้มฟันค่ะ เสียบลงไป อันนี้ไปดู YouTube ที่ว่าพี่คนนึงเขาทำ YouTube นะคะ เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้ สาวก็จะลองทำดูเหมือนกัน เราใส่ไปในน้ำนะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าหนึ่งเดือนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบุรีรัมย์จะพามาปลูกตะไคร้นะคะ จำได้ไหมคะที่คลิปที่ผ่านมาเมื่อหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาที่สาวบุรีรัมย์ได้ปลูกตะไคร้ไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือเลิกยามยามดีแล้วนะคะ ที่จะเอาลงใส่ในดินนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าสาวบุรีรัมย์จะทำยังไงนะคะ แล้วคอยดูว่ามันจะได้กินไหมคะ ปีนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่า ตะไคร้ของสาวบุรีรัมย์จะได้กินไหมปีนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้กับสาวบุรีรัมย์นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปของสาวบุรีรัมย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ นี่คือตะไคร้นะคะที่ที่ที่เราปลูกไว้นะคะ เนี่ยค่ะ รากยาวมาก ยาวไหมคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นฤกษ์ยามยามดีของเราแล้วค่ะ ที่เราจะปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือผ่านไปประมาณสามอาทิตย์นะคะ โดยประมาณ นะคะ เดี๋ยวไป ปลูกด้วยกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองปลูกเลยนะคะว่ามันจะได้กินไหมปีนี้นะคะ สาวบุรีรัมย์ไม่เคยปลูกมาก่อนนะคะอ่า ตะไคร้ค่ะแต่ว่าสาวบุรีรัมย์จะลองดูว่ามันจะเกิดไหมแล้วมันจะได้กินไหมนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะได้กินไหมปีนี้นะคะแต่ลองดูค่ะ แต่เพื่อนๆหลายคนเขาบอกว่ามันไม่ได้กินบางคนก็บอกได้กินบางคนก็บอกได้กิน ก่อนที่จะเชื่อใครเราต้องลองทำด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยวไปปลูกกันเลยค่ะ ใช้มือค่ะ ความห่างพอประมาณเลยค่ะ เอาที่ชอบค่ะ ดูค่ะตัวนี้ ลากขึ้น ค่อยบรรจงปลูกนะคะเพราะว่ารากมัน ยาวแล้วอะแล้วมันกลัวมันหักนะคะ ถ้าได้กินก็ได้กินค่ะถ้าไม่ได้กินก็ ก็ไม่ได้กินนะคะ คิดว่าน่าจะได้กินนะคะแต่ไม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 ่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องลองดูค่ะว่ามันจะได้กินไหมนะคะ ถ้าเกิดใครเคยปลูกแล้วคอมเมนต์มาให้สาวบุรีรัมย์ดูด้วยได้นะคะว่า มันได้กินไหมอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าก็ ยังไม่เคยปลูกอะค่ะก็ลองดูค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะเอาน้ำตัวนี้ค่ะ รดไปเลย รู้สึกว่าตะไคร้นี่มันจะไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่เราก็ไม่เราก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะก็ใส่พอ พอประมาณ นะคะ เหมือนกับบ้านเราอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe สาวบุรีรัมย์ ถ้าใครอยากรู้ว่าตะไคร้ของสาวบุรีรัมย์จะเกิด หรือไม่เกิดจะได้กินไม่ได้กินในหน้าร้อนนี้นะคะ ก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแก้แจ้งเตือนไปด้วยนะคะถ้าติดตามแล้วก็กดกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบุรีรัมย์นะคะและจะได้รู้ว่า ตะไคร้ของสาวบุรีรัมย์จะขึ้นไหมแล้วจะได้กินไหมปีนี้นะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ